จากความหมายของการพัฒนาการเมืองคือ ระบบการเมืองที่จะส่งเสริมการพัฒนาทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ ระบบการเมืองที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีบทบาทหรือมีส่วนร่วมในการควบคุม กำกับ ตรวจสอบนักการเมืองและผู้บริหารอย่างใกล้ชิด ระบบการเมืองดังกล่าวจึงจะถือว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาหลายคนสะท้อนปัญหาของการเมืองไทยไว้ว่า มีสภาพเหมือนพีระมิดหัวกลับที่ส่วนของประชาชน ซึ่งควรมีความสำคัญมากที่สุด กลับมาอยู่ด้านล่างสุด อันเกิดจากหลายสาเหตุ ทั้งการขาดความรู้ความเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของพลเมือง ประชาชนขาดการมีส่วนร่วม ปัญหาการใช้อำนาจของหน่วยงานรัฐ ปัญหาการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนเป็นต้น ดังนั้น การพัฒนาการเมืองจะต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนทิศทาง หรือเปลี่ยนองศาทางการเมืองใหม่ ด้วยการปรับและยกระดับความสำคัญของประชาชนมาอยู่ด้านบนสุด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือกลไก 6 ประการ ที่จะมาเขยื้อนภูเขาสามเหลี่ยมลูกนี้ไปสู่ทิศทางที่เหมาะสม ดังนั้นจึงเป็นที่มาของคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งมีภารกิจในการผลักดันกลไกเพื่อเปลี่ยนองศาการเมือง ด้วยการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมเสรีภาพของสื่อมวลชน และทลายข้อจำกัดต่างๆ โดยตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2562 ข้อ 90 วงเล็บ 24 ระบุหน้าที่และอำนาจไว้ว่า คณะกรรมาธิการชุดนี้มีหน้าที่และอำนาจกระทำกิจการพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริง หรือศึกษาเรื่องใดๆ ที่เกี่ยวกับการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน การส่งเสริมและเผยแพร่การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วิธีคิดและวิธีปฏิบัติที่เป็นประชาธิปไตย รวมทั้งปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับการบังคับใช้รัฐธรรมนูญ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ส่งเสริมการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชน เสรีภาพและความรับผิดชอบในการแสดงความคิดเห็นของบุคคลและสื่อมวลชน การคุ้มครองผู้เสียหายจากการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนและชุมชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางการเมือง และการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐทุกระดับ
บทบาทอำนาจหน้าที่ที่สำคัญที่สุดก็คือ คณะกรรมาธิการก็จะเป็นเวทีที่สำคัญนะครับ เพราะว่าคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเนี่ยไม่ใช่มีชื่อเฉพาะพัฒนาการเมือง แต่ชื่อของเราคือคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน เพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่สำคัญของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองก็คือ จะต้องดึงการมีส่วนร่วมของประชาชน ให้มีบทบาทที่มีความสำคัญมากขึ้น ให้ผู้คนในสังคมเห็นการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาการเมือง เพราะการเมืองคือเรื่องของประชาชน ผมคิดว่าความพยายาม ในการที่ จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งในแง่กฎหมาย นะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะฮะในแง่ของ การทำงานนะครับขององค์กรต่างๆ ที่จะมีส่วนในการพัฒนาการเมืองเนี่ย นะครับ เราก็จะพยายามในการที่จะ นำมาพิจารณาดูว่ามีอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการพัฒนาทางการเมือง นะฮะอะไรที่เป็นเรื่องที่ทำให้การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ย มีปัญหานะครับหรือไม่สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นคณะกรรมาธิการก็จะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาศึกษา และก็หาทางออกในสิ่งเหล่านี้ งานของคณะกรรมาธิการชุดนี้ก็คือ ดำเนินการทุกวิถีทาง ที่จะทำให้การเมืองโดย แน่นอนที่สุดก็คือการเมืองในประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถก้าวหน้าพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
นับว่าคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญ ที่มุ่งจะเปลี่ยนองศาพีระมิดการเมืองให้ดีขึ้น อันส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงอนาคตที่ดีกว่าของประชาชน ทั้งในระดับปัจเจกบุคคลและระดับชุมชน
ในส่วนของนักการเมืองก็อยาก ให้รับฟังเสียงประชาชน แล้วก็มองผลประโยชน์ของประชาชนที่เลือกเข้ามาครับ อยากให้มีความโปร่งใสครับ ไม่มีการทุจริตครับผม อยากให้มีการพัฒนามากขึ้นกว่านี้ครับ ไม่อยากให้มันหยุดนิ่งอยู่กับที่ มีการรับฟังประชาชน ในปัญหาต่างๆอะครับ กรรมาธิการพัฒนาการเมืองก็ รู้สึกว่าเป็นกรรมาธิการที่มีประโยชน์ครับ เพราะว่า เร็วๆนี้มี กลุ่มน้องๆในมหาลัยที่เคยจบมาครับ ได้ไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบ การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ข้อดีคือรับฟังเสียงประชาชนนะครับ รับเรื่องราว ทุกข์ร้อนของประชาชน แล้วก็ นำไปปรับแก้ครับ อยากจะฝากถึงกรรมาธิการครับ ว่าอยากให้ทำงานในเชิงรุกครับ ลงไปตรวจสอบลงพื้นที่ รับฟังเสียงประชาชนครับ ไม่อยากให้อยู่กับที่แล้วก็รอให้เรื่องเข้ามาครับผม
ขณะที่สื่อมวลชน ตัวกลางในการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารระหว่างภาครัฐและประชาชน เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่จะขาดเสียไม่ได้ในเส้นทางการเปลี่ยนองศาการเมืองในระบอบประชาธิปไตย คณะกรรมาธิการจึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการสนับสนุนบทบาทของสื่อมวลชน ให้ทำหน้าที่ได้อย่างมีอิสระเสรีภาพ ให้สมกับความสำคัญที่ว่าเสรีภาพสื่อคือเสรีภาพประชาชน
ก็ต้องบอกว่ากรรมาธิการ ชุดนี้ครับมีความสำคัญมากแล้วก็เราก็ได้มีโอกาสในการที่จะในฐานะสื่อมวลชนด้วยนะครับก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับกรรมาธิการในหลายวาระหลายโอกาสการคุ้มครองเรื่องเสรีภาพหรือการพูดถึง บทบาทของตัวสื่อมวลชนเองบทบาทของตัวคนที่เกี่ยวเนื่องกับความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับการทำงานในเชิงของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยถ้าสื่อเองได้รับความสนใจได้รับการดูแลมันก็เหมือนการดูแลเสรีภาพดูแล เกี่ยวกับ ชีวิตของประชาชนไปพร้อมกันด้วยครับหลายๆกรณีที่ กรรมาธิการเองก็ action ลงพื้นที่ไปดูว่าปัญหาเกิดขึ้นจากอะไรยังไงบ้างประชาชนเองก็ได้เห็นบทบาทการทำหน้าที่ตรงนี้ก็เหมือนรู้สึกไปในคราวเดียวกันนะว่าได้รับการคุ้มครองปกป้องดูแลแล้วก็ สภาเองก็ดูไม่ไกลตัวจากประชาชนนะครับ
เพื่อเป้าหมายระบบการเมืองที่ส่งเสริมการพัฒนาทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม เพื่อตอบสนองความต้องการของคนส่วนใหญ่ เพื่อเป้าหมายระบบการเมืองที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีบทบาทหรือมีส่วนร่วมในการควบคุมกำกับตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ เพื่อระบอบประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงทัศนะและเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองในการตัดสินใจเรื่องต่างๆที่มีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนจึงพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนกลไกตามอำนาจหน้าที่เพื่อเปลี่ยนองศาพัฒนาการเมืองไทยเพื่ออนาคตของคนไทย